แล้วช่วงนี้อาจจะงานงอกหน่อยนะ ช่วงนี้อาจจะงานงอกหน่อยเพราะว่าคงจะต้องมีการไปตรวจสอบซึ่งไม่ยากหรอกเพราะว่าเสียงที่ออกมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกแปลงถูกไหม แล้วก็มันตรวจได้ว่าใช่
อา
AI ไหมถึงแม้เขาจะพูดว่า AI เขาจะอ้างว่า AI เนี่ยแต่มันจะเป็นไปได้ยังไงก็ในเมื่อตัวบอสพอยืนยันว่านี่คือเสียงเขา ถ้าเสียงเขาเป็นเสียงจริงแล้วอีกคนนึงจะกลายเป็น
อืม
AI ได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้นะคะยังไงมันก็คือเสียงจริงซึ่งเสียงจริงเนี่ยมันมีวิธีการในการตรวจสอบได้อยู่แล้วว่าคนคนนี้เส้นเสียงเป็นยังไงถูกต้องตรงกันหรือไม่อย่างไรเพราะฉะนั้นหลังจากนี้รอกันละกันว่าการตรวจสอบเนี่ยมันจะเป็นยังไงเพราะว่าล่าสุดเนี่ยคือพอมีการไปอ้างอิงถึงบุคคลที่3และเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องก็คือกรณีของคุณประทีปอ่ะพันตำรวจเอกประทีปเนี่ยนะคะพันตำรวจเอกประทีปที่ถูกอ้างถึงในคลิปเนี่ยที่มีการแนะนำบอสพอว่าเนี่ยตั้งประทีปเป็นรองสิรับรองเชื่อเป็นขี้เนี่ย
อืม อืม อืม
นะคะมีการพูดถึงประทีปซึ่งประทีปที่อยู่ในสคบก็มีประทีปเดียวเนี่ยแหละปรากฏว่าเมื่อวานนี้พันตำรวจเอกประทีปก็ไปแจ้งความนะคะแจ้งความดำเนินคดีกับ บุคคลที่อยู่ในเสียงเนี่ยแหละค่ะนะคะที่มีการอ้างอิงถึงเรื่องของ กับบอสพอด้วยนะคะไปแจ้งความใน2ข้อหาด้วยกันเดี๋ยวลองไปฟังเสียงของพันตำรวจเอกประทีปเจริญกันผู้ตรวจราชการสำนักนายกค่ะ
ได้ฟังเลยฮะ
ตัวเสียง คนพูดที่เจรจา ที่พอจะคุ้นไหมว่าเป็นใครในสคบ
ก็คุ้น นะฮะคุ้นมากด้วยนะครับ มันคงไม่ใช่เทวดา นะฮะก็มีตัวตนนะแต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยทางตำรวจเองเนี่ยอาจจะต้องไปพิสูจน์เรื่องของกระบวนการทางด้าน AI สักด้วยก็เรื่องการพิสูจน์หลักฐานผมเชื่อว่าผมเป็นอดีตตำรวจนะฮะ ผมเชื่อในศักยภาพของตำรวจไทยนะครับตำรวจไทยไม่เคยไม่น้อยหน้าตำรวจใดแล้วก็ คลิปนี้เนี่ยทางคุณพอเองเนี่ยก็ออกมายอมรับแล้วว่าเป็นเสียงจริงของเขาครับ
พอจะ แง้มได้ไหมที่ระดับไหนเสียงที่คุยกับ บิ๊กเลยไหมหรือ
จริงๆแล้วเนี่ยเขาเองเขาเคยถ้าเป็นบุคคลที่นิรนามในคลิปเสียงเนี่ย ถ้าเขาได้มีการสัมผัสงานกับผมนะครับนะฮะเพราะในอดีตเนี่ยผมเองผอ.กองขายตรงนะครับก็ทำ ภารกิจเกี่ยวเรื่องแชร์ลูกโซ่บทบาทหน้าที่นะครับ ทางบุคคลคนนี้เนี่ยถ้าเป็นบุคคลนิรนามคนนี้นะครับเขาเคยทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของ เรื่องปราบปรามเรื่องของอะไรแชร์ลูกโซ่แล้วเคยพา คนมาด้วยนะฮะถ้าเป็นบุคคลคนเดียวกันนะครับนะฮะแต่ตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันว่าใครแต่ผมในนี้เนี่ยผมให้ทางเจ้าที่ตำรวจ ตรวจสอบด้วยนะฮะซึ่งผมเชื่อว่า ฝีมือตำรวจไทยเนี่ยจัดการได้แน่นอนครับ
ตำแหน่งเล็กกว่าพี่
เขาไม่ใช่ข้าราชการ ไม่ใช่ข้าราชการนะฮะ วันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย คลิปเสียงเนี่ยมันแพร่ภาพไปทั่วนะฮะดังนั้นผมเองเนี่ยไม่ได้เจตนาที่จะเอาความผิดกับบุคคลที่เป็นแพร่ภาพโดยเฉพาะสื่อมวลชนนะครับนะฮะแต่ว่าทางนี้นั้นเนี่ยเราเจตนาที่จะเอาคนที่กล่าวอ้างทำให้ผมเสียหายนะครับตรงนี้ชัดเจนนะครับแต่ว่าทางนี้นั้นเนี่ยทางเจ้าที่ตำรวจก็จะสอบปากคำซึ่งกระบวนการยุติธรรมเนี่ยผมเชื่อว่าให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายที่จะเกี่ยวข้องนะครับ
นะครับก็ ฟัง พันตำรวจเอกประทีปให้สัมภาษณ์แล้วเนี่ยนะก็ ถ้าคนตามข่าวตลอดเนี่ยก็จะนึกภาพตามได้ นะว่า คนในคลิปเนี่ย เป็นใครอะไรยังไงเนี่ยนะครับเพราะว่าเขาไปทำให้ท่านเสียหายนะก็จะฟ้องแหละนะพาดพิงนะเออ